ค่ะหลังจากที่ มีปัญหาทะเลาะกันนะคะ จนถึง ลูกชายได้ประมาณ ตอนนั้นอยู่ป สี่ เกรดสี่ เกรดสี่ก็ประมาณสิบ สิบขวบเนาะ ประมาณนี้ ประมาณสิบขวบนะคะ เกรดสี่ ก็ มีเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่า ลูกชายเขา คิดหาทางที่จะหนีออกบ้านในเมื่อที่เขาไม่อยู่บ้านนี้ไม่มีความสุขนะคะ เขาก็เลยคิดจะหนีออกจากบ้านทั้งสองคนนะคะ หลังจากที่เขาไปโรงเรียนตามปกติแล้วนะคะ แล้วอิงดาวตอนเช้าเราก็ไปส่งขึ้นรถอะไรเรียบร้อยก็กลับบ้านมา แล้วก็ตอนตอนบ่ายปกติลูกเขาจะกลับมาถึงบ้านประมาณ บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พอพอแฟนอิงดาวไปรับ ก็เขาก็เขาคงจะรู้แล้วมั้งคะ ถ้าบอกว่าสถานสงเคราะห์เด็กนะคะ โทรมาเนี่ย แฟนคงจะรู้แล้ว ทีนี้เขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้อิงดาว อิงดาวก็รับ ก็เขาบอกว่าฉันมาจากสถานสงเคราะห์เด็กนะคะ วันนี้ ลูกของคุณ ฉันไม่กลับบ้านนะคะ เขาบอกอย่างนี้เนาะ อิงดาวก็ถามว่า เอ้า ทำไมล่ะ บอกว่า เขาไม่สามารถไม่สามารถพูดอะไรได้ตอนนี้ บอกได้แค่ว่าลูกของคุณจะไม่กลับบ้าน แค่นี้นะคะ อิงดาวก็ แบบว่าร้องไห้ ร้องไห้ คิดว่าลูกไม่ได้กลับบ้านมาอีกแล้ว ค่ะ ก็ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ตัดวิดีโอไปนะคะ เพราะว่า เราต่อไม่ได้นะคะ มันจุกอก แล้วก็น้ำตามัน ไหลก็ เล่าต่อไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยต้องตัดไป แล้วมาเล่าต่อกันนะคะ ค่ะ แล้วก็พอรู้ว่าลูกไม่กลับมาแล้วเนาะ อิงดาวใจหนึ่งก็คิดว่าโอเค ลูกเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้ เขาคงจะไปหาที่อยู่ใหม่ที่ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็ พอวันรุ่งขึ้นก็ไปถามที่โรงเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น ทางโรงเรียนเขาก็ไม่ยอมพูดอะไรนะคะ คุณครูของน้องนี่เขาก็ไม่ยอมพูด เขาบอกว่า เออ ให้ไปถาม สถานสงเคราะห์เด็กเอาเองนะคะ หลังจากที่ไปที่โรงเรียนไปถามแล้ว ยังยังไม่ได้คำตอบยังไม่พอนะคะ ก็ถูกไล่ ออกจากโรงเรียนมาด้วยนะคะ แปลว่าโหดร้ายมากนะคะ ก็เขาห้ามไม่ให้ ผู้ปกครองไปที่โรงเรียนด้วยนะคะ เขาห้ามอิงดาวไปไปหาลูกที่โรงเรียนด้วยนะคะ แต่ลูกก็ยังไปโรงเรียนปกติอยู่นะคะ แต่ว่าเขาห้ามเข้าใกล้นะคะ หลังจากนั้นก็โทรไปนัดที่สถานสงเคราะห์เด็ก แล้วก็เอาเสื้อผ้าของลูกเนี่ยไปให้ไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ทางโรงเรียนเขาก็เล่าให้ทางสถานสงเคราะห์เด็กเขาก็เล่าให้ฟังว่าลูกบอกว่าอยู่ที่บ้านนี้ไม่มีความสุข โดนโดนด่าทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าว่าแต่ลูกเลยนะคะทำบางทีอิงดาวทำอะไรที่ไม่ถูกใจเขานะคะ เขาก็จะ เขาก็จะด่าค่ะ เขาเขาจะไม่พูดดีๆ ไม่บอกดีๆนะคะ เขาก็จะเสียงดังใส่นะคะ แบบเสียงดังไม่ไม่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ แล้วเขาก็จะไม่จะไม่โมโหแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วเขาก็จะพูดย้ำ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 อยู่ทุกวันเลยสิ่งที่เรา เอ่อทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นคิดอยู่ว่าทนเพื่อลูกคนเล็กเนาะ ก็ก็ทนอยู่ต่อนะคะ หลังจากที่หลังจากที่ว่าจะประกาศขายบ้านแล้วก็ ค่ะหลังจากที่ตกลงซื้อขายบ้านกันแล้วนะคะ แล้วก็ไป หาดูห้องเช่ากันนะคะ ไปหาดูห้องเช่าเพราะว่า บ้านตกลงกันแล้วก็จะต้องขายเนาะ ไม่งั้นเราก็จะเสียค่าปรับนะคะ ก็ ขายไปไม่เป็นไรค่ะ ก็อยู่ห้องเช่าก็ไม่เป็นไร พอหาห้องเช่าได้ได้แล้วนะคะ ก็หาค่อนข้างจะยากพอสมควรเนาะ ไปดูหลายๆที่ แล้วบางที่มันมันไม่ดีไม่ถูกใจเรา เราก็หาไปเรื่อยๆนะคะ จนจนได้ อยู่ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ จะต้องไป ทาสีไปติดวอลเปเปอร์ แล้วก็จะต้องทาสีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วงนั้นก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ ทาสีเองดาวก็เป็นคน ทาสีเองนะคะ ขนาดทาสีก็ยังทะเลาะกันอีกนะคะ ทะเลาะกันแล้วจนอิงดาวจะต้องนั่งร้องไห้ ร้องไห้ตรงนั้นเลย เพราะ เพราะว่าเวลาทาสีอะ เวลามันยังไม่แห้งใช่ไหมคะ ไอ้ที่มัน ที่มันข้างบนน่ะ มันแห้งแล้ว แล้วข้างล่างเนี่ยมันยังไม่แห้ง แล้วสีมันจะไม่สม่ำเสมอกัน แล้วก็ เขาก็มาด่าด่าด่ามาว่าเรา เอ้ย จะต้องเสียตังค์แล้วจะต้องทาสีใหม่แล้วทำไมทำไม่ดีเลยอะไรเงี้ย แล้วก็นั่ง นั่งร้องไห้ ร้องไห้ตรงนั้นบอกว่า งั้นเธอก็ทำเองแล้วกัน ฉันไม่ทำแล้ว ทำ ทำอะไรก็ไม่ดี เธอทำเองเลยแล้วกัน ก็ ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยนะคะ ไม่ทำต่อ จากนั้นเขาก็ เขาก็มาง้อง้อมาขอโทษนะคะ มาขอโทษ แล้วก็ ก็โอเค แล้วก็นึกถึงลูกนะคะ นึกถึงลูก ก็ ยังไงก็เอาที่อยู่ไว้ก่อนนะคะก็เลย ทำให้มันเสร็จๆแล้วก็ มีอยู่วันหนึ่ง นัด นัดไปเยี่ยมลูกชายลูกแฝดนะคะ พอถึงก่อนวันนัดมาเขาบอกว่า ไม่มีเวลาไป ยกเลิกยกเลิกนัดเถอะ เราจะต้อง ทำห้องเช่าให้เสร็จ ว่าอย่างนี้เนาะเขาเขาพูดแบบว่าไม่ไม่นึกถึงความรู้สึกเราเลยนะคะเราก็อยากเจอลูกชายเราเนาะอาทิตย์ไหนจะเจอครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เขาก็ยกยกเลิกไปนะคะแล้วก็ แล้วทาง สถานสงเคราะห์เด็กแล้วก็มองมองมองเราว่าเป็นผู้ปกครองไม่ดีอะไรประมาณนี้ไม่ นัดแล้วแล้วก็มายกเลิกแล้วมีเรื่องอะไรที่สำคัญกว่านั้นอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ต้องก็ต้องยอมยอมเข้าไปก่อนเนี่ยค่ะ พอจะขายขายบ้านเสร็จก็ย้ายย้ายเสร็จแล้วก็เออแล้วก็ สถานสงเคราะห์เด็กเขาก็อนุญาตให้ไป เยี่ยมลูกได้ อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วลูกเขาก็มีที่อยู่ดีคือ ไปอยู่กับครอบครัวที่รับเลี้ยงดูเด็กนะคะก็ ก็อิงดาวเห็นแล้วก็โอเคโอเคเขาเขาอย่างน้อยเขาก็ยังมีความสุขนะคะก็ก็ยังทำใจนะคะเสร็จแล้วก็ไป ติดต่อทนายแล้วก็ไป เพื่อเพื่อที่จะไปขึ้นศาลแล้วเอ่ออิงดาวแฟนเขาก็พยายามที่จะเอาลูกกลับมานะคะเพราะว่า เขาเห็นอิงดาวร้องไห้ทุกวันเนาะ ก็เลย นัดนัดไปเอ่อคุย ตกลงกันที่ศาล อยู่หลายรอบนะคะเพราะว่าตกลงไม่ได้เพราะว่าเขาก็ ตอนนั้นอิงดาวก็พูดอะไรพูดภาษาได้ไม่มากแล้วก็พอดีมีพี่เขาเอ่อ มาช่วยแปลให้นะคะ แล้วก็ก็เลยเราไม่สามารถที่จะบอกว่าเออแฟนนะเป็นคนเออ ตีลูกอะไรอย่างเงี้ยเราอย่างมากเราก็ได้พูดแค่ว่า แฟนเขาทำโทษหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราบอกว่าแฟนตีลูกอย่างเงี้ย เอ่อก็ แฟนก็จะถูกจับนะคะถูกจับงั้น เราก็เป็นคนกลางนะคะยังไงก็ ไม่ดีเนาะก็เลย เก็บเก็บไว้ก่อนไม่พูดนะคะ ก็เลยเรื่องนี้คือไม่บอกไม่ได้บอกใครเลยนะคะ แล้วเราก็สงสารลูกคนเล็กไงถ้าเกิดว่าหรือแฟนเราถูกจับขังคุกไปเนี่ย เราจะทำยังไงดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยก็เลยไม่พูดก็ก็อดทนไปก่อนเพื่อลูกคนเล็กนะคะอย่างน้อยคือก็เป็นลูกเขาเนาะเขาก็ยังรักนะคะ หลังจากที่ ไปขึ้นศาลมาประมาณ สามสี่ รอบนะคะศาลเขาก็โอเคตัดสินลองให้ ลูกแฝดกลับมา กลับมาอยู่กับอิงดาวอีกรอบหนึ่ง แล้ว ศาลเขาบอกว่า ถ้า เขาคิดว่า เด็กคงจะไม่อยู่คงจะหาทาง หนีออกมาอีกนะคะเขาก็บอกทิ้งท้ายอย่างนี้
ค่ะอีกอย่างหนึ่งครอบครัวที่น้องเขาไปอยู่ด้วยนี่นะคะเขาก็ได้เงินเนาะได้เงินคงจะเยอะพอสมควรนะคะต่อเด็กหนึ่งคนแล้วครอบครัวนี้เขารับ ไปสามคนนะคะ ก็เขาก็คงพยายามให้เด็กอยู่เนาะเพราะว่าเขาได้เงินแล้วก็เขาก็จะตามใจเด็กทุกอย่างอยากอยากได้อะไรอยากทำอะไรเขาปล่อยให้เด็กทำนะคะลูกก็เลยไม่อยากกลับมาอยู่กับเรา เสร็จแล้วก็ ยังดีที่ศาลเขา ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าเนาะว่าให้ลูกกลับมาแล้วกลัวว่ามันจะหนักกว่าเดิมอีกนะคะเพราะว่าแฟนเขาเป็นคนขี้โมโหมากเลยนะคะ พอโมโหแล้วทะเลาะกันทีไรเนี่ยอิงดาวเนี่ยหนักเลยนะคะเพราะว่าเขาจะน้ำตาลช็อกนะคะก็เลยไม่อยากจะทะเลาะนะคะ หลังจากที่ศาลตัดสินให้ ลูกกลับมาอยู่ ด้วยนี่นะคะก็จะมี ทางหน่วยงานของรัฐบาลทาง ทาง เกี่ยวกับสถานสงเคราะห์เด็กเนี่ยเขาจะมาจะส่งคนมา ดูอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ มีอะไรให้ช่วยไหมปัญหามีอะไรไหมอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะมาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง จะมาสอบถามแล้วก็ดูแลความเรียบร้อยนะคะว่าเด็กเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พาเด็กออกไปข้างนอกไปพูดคุยอะไรประมาณนี้นะคะว่าถามเด็กด้วยว่าอยู่แล้ว เอ่อเป็นยังไงบ้างมีความสุขดีไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนั้นก็ได้อิงดาวก็ได้ได้ เปิดร้านอาหารนะคะเปิดร้าน เปิดร้านแบบว่าคล้ายๆว่าผับเนาะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแฟนช่วงแรกๆแฟนเขาก็ไปทำ คนเดียวก่อนนะคะพอดีว่า รู้จักกับเจ้าของร้านเดิมแล้วเขาก็ให้เซ้งต่อนะคะก็เลยก็เลยโอเคตัดสินใจทำต่อแล้วยืมเงินพี่สาวมา จ่ายค่าประกันนะคะแล้วก็เลย มีโอกาสได้ทำต่อเพราะว่าช่วงแรกๆก็ดีนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยดีดีลูกค้า รายได้ดีมากไม่ถึงกับดีมากเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านเล็กๆคืออยู่หมู่บ้านเดิมที่บ้านที่ขายไปนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นมาเนี่ย ที่มีที่ดินแฟนเขาแบ่งขายนะจากที่ที่บ้านหลังเดิมนะคะที่ดินนั้นก็ยังอยู่นะคะเราแบ่งแบ่งขายที่ดินที่ติดกับบ้านไปครึ่งนึงและอีกครึ่งนึงที่เหลือแฟนเขาก็เลยบอกว่าจะสร้างบ้าน จะสร้างบ้านแล้วอิงดาวบอกว่าไม่เห็นด้วยให้เธอขายไปเลยได้ไหมที่ดินหลังนี้ ที่ดินผืนนี้ ฉันฉันไม่อยากเป็นหนี้นะคะก็เลย บอกว่าให้เขาพยายามขายก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว หลังจากนั้นมา แฟนเขา ตัดสินใจเองว่าเขาจะสร้างบ้านเขาไปติดต่อบริษัทอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะแล้วก็นัดเซ็นเอกสารอะไรเงี้ย เนื่องจากว่า เฉพาะรายได้เขา เขาไม่สามารถที่จะกู้สร้างบ้านได้ก็เลยร้านอาหารนะเป็นชื่ออิงดาวนะคะก็เลย ต้อง ก็เลยต้องใช้ชื่ออิงดาว ร่วมกู้ด้วย เสร็จแล้วก็ มันด้วยความจำเป็นเนาะเพราะไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนนั้น ยังไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าโอเคทำเพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็หลังจากที่เซ็นสัญญาสร้างบ้านก็บ้านก็เริ่มสร้างอะไรเสร็จ เริ่มสร้างนะคะยังไม่เสร็จก็คือสร้างเฉพาะโครงบ้านนะคะตัวบ้านข้างในเนี่ยคือปรึกษากันว่าทำเองเพราะว่าจะได้ประหยัดเงินนะคะ ข้างในนี่ทำเองปูกระเบื้องทาสีอะไรเองหมดเลยนะคะ แล้ว ก็รายได้ที่มาจากทำร้านอาหารนะคะทำทำผับนะคะรายได้ตรงนั้นก็แบ่งมาเอามาจ่ายค่าบ้านด้วยนะคะเสร็จแล้วอิงดาวก็ไปหางานไปรับทำความสะอาดด้วยนะคะ รายได้ทั้งหมดเข้าบัญชีเขาหมดเลยนะคะอันนี้คือคิดผิดจริงๆ คือ มัน สิ่งที่ไม่คาดคิดเนาะมันไม่ได้ไม่ได้รู้มาล่วงหน้านะคะถ้ารู้ก็คงจะไม่ทำก็โอเคไว้ใจนะคะก็ก็ เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีเขาหมดนะคะ หลังจากนั้นที่ลูกกลับมาอยู่กับเราแล้วก็ เนื่องจากว่าคนที่เขามา อาทิตย์ละครั้งมาดูความเรียบร้อยนะคะหลังหลังจากที่สัญญาหมดแล้วคือคือแฟนเขาก็ไม่เซ็นสัญญาต่อ ก็เลย โอเคก็ปล่อยไปอย่างนั้นแล้ว เหตุการณ์ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นอีกนะคะ